ตัวนี้นะคะจะเป็นบูชแท่นเครื่องนะคะ ที่เราจะอัดออกมาจากยางแท่นยางแท่นเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นเฉพาะบูชค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Toyota Toyota เอ อี หนึ่งศูนย์สอง นะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างซ้ายค่ะ ตัวนี้เป็นด้านซ้าย part number ของเขานะคะ จะมีเบอร์ติดนะคะ จะมีเบอร์อยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งสองสามเจ็ดสองขีดหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ วงในนะคะ รูใน สิบสองมิลนะคะ รูใน นอก วงนอกนะคะ ขอบนอก ขอบนอกกลางนะคะ เจ็ดสิบสองจุดห้า นะคะ แล้วก็ ความหนานะคะ ความสูง สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้าจุดสี่ มิล แล้วก็แกนกลางนะคะ ระหว่างแกนกลาง แปดสิบสอง ค่ะ แปดสิบสอง มิล ถ้าเป็นขอบแกนกลางนะคะ ก็ส่วนมากนะคะ บูชพวกนี้นะคะ เขาจะด้านในนี้เขาเป็นยางนะคะ เขาก็จะสึกก่อนนะคะ แล้วก็จะหลุดก่อน แต่ตัวขานะคะ ตัวตัวยึดเขาจะไม่ไม่ไม่เสียนะคะ จะไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นเหล็กนะคะ ก็เราสามารถที่จะอัดออกได้นะคะ แล้วก็อัดบูชนี้เข้าใหม่ได้นะคะ เปลี่ยนเฉพาะบูชได้ ตัวนี้จะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หน้าร้าน สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ ราคาบูชยางก็ประมาณนี้นะคะ